สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาแต้มรวม10หน่วยล่างงวดวันที่1ตุลาคม63กันนะคะ สำหรับ คลิปนี้แต้มรวมสูตรแต้มรวมมีทั้งหมด3สูตรนะคะก็ มี2สูตรที่มันเข้าในงวด วันที่16กันยายน63นะคะแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปให้ก็เป็น เฉพาะ นำมาให้ดูเท่านั้นนะคะว่ามันได้เท่าไหร่แต่ว่าไม่ถูก คือไม่เข้าเนื่องจากว่า2สูตรเนี้ย ที่มันเข้าจริงๆมันไม่ได้ชนกันเยอะนะคะมันชนกันเพียงแค่2สูตรมันมีทั้งหมด6สูตรตัวที่ชนกันทั้งหมดมันมี6มันก็คือ6รองก็คือ3 0 4ซึ่งมันไม่ใช่ สูตรที่มันเข้านะคะเดี๋ยววันนี้จะนำสูตรที่มันเข้า2สูตรนี้มา คำนวณให้ดูว่ามันยังจะเข้าต่อได้อีกไหมนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะเราดูสูตรแรกนะคะสูตรแรก ก็สูตรนี้เดินมาทั้งหมด6งวดก็คือทั้ง2สูตรนะคะเดินมาทั้ง6งวดนะคะเพราะว่า2สูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะคะ ลองดูนะคะก็จะทำให้ดูงวดวันที่1วันที่16กันยายนแล้วกันแล้วนะคะก็เราใช้ ให้ดู ตัวลูกศรสีแดง2อันนี้นะคะเป็นหลัก10ล่างบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4นะคะก็จะเป็น9บวก3นะคะ9บวก3ได้เท่ากับ12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2เป็นเลขเด่นตัวแรกหาเลขเด่นตัวที่2คือบวกค่าคงที่2นะคะ2บวก2บวก2ได้เท่ากับ4หาเลขเด่นตัวที่3ก็บวกค่าคงที่อีก7นะคะก็4บวก7ได้เท่ากับ11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1ก็จะได้2 4 1นะคะ2 4 1คือเลขเด่นของ แต้มรวมนะคะเลขเด่นแต้มรวมหลัก10หน่วยนะคะของ10หน่วยล่างนะคะเป็นสูตรแรกสูตรที่2นะคะสูตรที่2สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่ เพิ่งเข้ามานะคะมี7งวดหลุดไปงวดหนึ่งก็เป็นเข้าที่6งวดนะคะทีนี้ก็ดูนะคะดูเส้นข้างบนนี้นะคะดูเส้นข้างบนเป็นหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3นะคะ ก็จะได้5บวก7นะคะ5บวก7เท่ากับ12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2เป็นเลขเด่นตัวแรกหาเลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่7 2บวก7ได้เท่ากับ9หาเลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่8นะคะใช้ตัว2นี้เป็นตัวยืนนะคะ2บวกค่าคงที่8ได้เท่ากับ10นะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0หาเลขเด่นตัวที่3ก็เอาค่าคงที่9มาบวกกับ2ตัวนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1นะคะก็จะได้2901เป็นเลขเด่นของแต้มรวมนะคะค่าแต้มรวม10หน่วยล่างงวดวันที่16กันยายน63สูตรที่2นะคะสูตรที่3นะคะสูตรที่3ให้ใช้ ตัวนี้นะคะเส้นสีแดงข้างล่างนี้นะคะเป็นหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่3บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่4ก็จะเป็น9บวก2 9บวก2ได้เท่ากับ11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1เป็นเลขเด่นตัวแรกหลังจากนั้นเราจะหาเลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1ได้2หาเลขเด่นตัวที่3บวกไปอีก1ก็ได้เท่ากับ3ก็จะได้1 2 3คือเลขเด่นของแต้มรวม10หน่วยล่างงวดวันที่16กันยายน63นะคะผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ57ซึ่ง5บวก7ได้เท่ากับ12นะคะ5บวก7ได้เท่ากับ12เป็นว่าหลักแต้มรวมของเราเราใช้หลักหน่วยนะคะถ้าผลรวม เป็น ถึงหลัก10นะคะก็ ให้ใช้หลักหน่วย12หลักหน่วยก็คือ2แต้มรวมมีค่าเท่ากับ2ตัวที่ชนกัน2ก็มีนะคะ ไม่ออก ทั้ง3สูตรนี้นะคะตัวที่ชนกันครบ2สูตร3สูตรก็คือ2 2นะคะเป็น ผลปรากฏว่าเลขที่ออกนั้นคือ57ผลรวมก็คือเท่ากับ2เท่ากับ12จริงนะคะอันนี้ก็คือเข้านะคะสำหรับสูตร3สูตรนี้นะคะต่อไป งวดวันที่1ตุลาคม63สูตรยังจะเข้าต่อได้ทั้ง3สูตรหรือไม่เราก็มาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวเลขเด่นคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วสูตรนี้แต้มรวมที่เราชนกันมันชนกัน2กับ1นะคะชนกันครบ3สูตรก็คือ2กับ1ลองดูค่ะหลังจากนั้นก็งวดวันที่1ตุลาคม63นะคะก็ใช้ ตัวลูกศรสีแดงนะคะหลัก10ล่างบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4เป็น5บวก6นะคะ 5บวก6ได้เท่ากับ11เป็นเลขเด่นตัวแรกหาเลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่2ได้เท่ากับ3หาเลขเด่นตัวที่3ก็1บวก9ได้เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0ก็จะได้เลขเด่น1 3และ0เป็นเลขเด่นของแต้มรวม10หน่วยล่างงวดวันที่1ตุลาคม63สูตรแรกนะคะต่อไปสูตรที่2นะคะสูตรที่2ก็ดูจาก เส้นสีแดงข้างบนนะคะหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3นะคะเป็น0บวก3ได้เท่ากับ3นะคะแล้วหาเลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่7 3บวก7ได้เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมานะคะก็คือ0หาเลขเด่นตัวที่3ก็คือบวกค่าคงที่ ถ้าบวกจากตรงนี้ก็คือบวก1นะคะก็จะได้เป็น1ถ้าบวกต่ออีก1ก็จะได้เป็น2นะคะก็จะได้3 0 1 2นะคะก็จะเป็นเลขเด่นของแต้มรวม10หน่วยล่างงวดวันที่1ตุลาคม63สูตรที่2นะคะต่อไปเราจะหาสูตรที่3นะคะสูตรนี้จะเดินอย่างไรต่อไปนะคะ เส้นข้างล่างนี้นะคะหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่3บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่4ก็คือ8บวก3 8บวก3ได้เท่ากับ11ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1หาเลขเด่นตัวที่2นะคะหาเลขเด่นตัวที่2ก็บวกค่าคงที่ไปทีละ1นะคะก็เป็น2และ3แบบนี้นะคะก็จะได้เลขเด่น1 2 3คือเลขเด่นของแต้มรวม10หน่วยล่างงวดวันที่1ตุลาคม63สูตรที่2 3แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ทั้ง3สูตรนี้ตัวที่ชนกันมีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวที่ชนกันก็คือ1ครบ3สูตร แล้วก็3ครบ3สูตร ต่อมาก็คือ0ครบ2สูตร แล้วก็2 สูตรนะคะก็ลองดูว่า สูตรไหนมันจะเข้าสูตรไหนมันจะหลุดนะคะทั้ง3สูตรนี้หรือจะหลุดไปทั้ง3สูตรนั้นไม่มีใครตอบได้นะคะตอนนี้ณเวลานี้ไม่มีใครตอบได้จริงๆว่าสูตรไหนจะเข้านะคะก็เป็น1กับ3คือตัวเด่นนะคะ1กับ3ตัวเด่นถ้าเราจะรองก็คือ0กับ2 13 คือ เด่น แต้มรวมนะคะ เด่นแต้มรวม ถ้ารองก็คือ0กับ2ลองดูนะคะเพื่อนๆว่า มันจะเข้าไหมสำหรับ3สูตรนี้จะเข้าต่อไหมเรามาดูสถิตินะคะสถิติของแต่ละสูตรว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะ งวดวันที่1มิถุนายน63มีสูตรที่2สูตรเดียวที่ ได้มานะคะก็คือ1890นะคะผลปรากฏว่าเลขที่ออกคือ64ซึ่ง6บวก4ได้เท่ากับ10แต้มรวมเราถือว่าหลักหน่วยคือ0ก็ได้เท่ากับ0ตรงนี้นะคะก็ถูกสำหรับงวดสำหรับสูตรนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มหาดู ทั้ง3สูตร เพราะว่ามันเริ่มเข้าทั้ง3สูตรแล้วนะคะสูตรแรกได้130สูตรที่2ได้1890สูตรที่2สูตรที่3ได้123นะคะตัวที่ชนกันทั้งหมดก็คือ0นะคะตัว1นะคะขออภัย ตัวที่ชนกันครบทั้งหมดก็คือ1 1นะคะตัวรองก็คือ3แล้วก็0นะคะทีนี้เลขที่ออกก็คือ8 3ซึ่ง8บวก3ได้11หลักหน่วยคือ1ก็เป็นว่า1ที่ชนกันครบ3สูตรนั้นก็คือมานะคะ งวดวันที่16กรกฎาคม63นะคะสูตรที่1ได้807นะคะ807สูตรที่2ได้9678สูตรที่3ได้789ตัวที่ชนกันครบทั้ง3สูตรก็คือ8แล้วก็7ครบ3สูตรมี2ตัวคือ8และ7นะคะผลปรากฏว่าเลขที่ออกคือ53นะคะ5บวก3ได้เท่ากับ8ก็ปรากฏว่าเลขที่ถูกต้องก็คือ8นะคะ แล้วงวดวันที่1สิงหาคม63นะคะ1สิงหาคม63สูตรแรกได้918สูตรที่2ได้2901สูตรที่3ได้012นะคะตัวที่ชนกันครบ3สูตรก็จะมี1มี1ตัวเดียวนะคะมี1ตัวเดียวปรากฏว่าเลขที่ออกคือ9 2นะคะ9บวก2ได้เท่ากับ11หลักหน่วยคือ1เป็นแต้มรวมเป็น1นะคะก็ตัวที่มันชนกันครบ3สูตรตัวเดียวก็คือ1นะคะ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 63 นะคะ สูตรแรกได้ 796 สูตรที่ 2 ได้ 9678 สูตรที่ 3 ได้ 456 ผลปรากฏว่าตัวที่ชนกันครบ 3 สูตรก็จะมีตัวเดียวนะคะ ก็มีตัวเดียวเพียงแค่เลข 6 นะคะ แล้ววันที่ 16 สิงหาคม 63 เลขที่ออกคือ 88 ซึ่ง8บวก8ได้ 16 หลักหน่วยคือ 6 นะคะ ก็ตัวที่เราคำนวณได้ก็คือ 6 นะคะ แต้มรวมเป็น 6 ก็ถูกนะคะ ต่อไปงวดวันที่ 1 กันยายน 63 นะคะ สูตรแรกได้ 574 สูตรที่ 2 ได้ 6 3 4 5 สูตรที่ 3 ได้ 6 7 8 นะคะ ซึ่งตัวที่ชนกันครบทั้ง 3 สูตรมีหรือไม่นะคะ ทั้ง 3 สูตรไม่มีนะคะ ไม่ครบ 3 สูตรแสดงว่ามันจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุดไปนะคะ เรามาดูตัวที่มันชน 2 สูตรบ้าง ชน 2 สูตรก็มี 5 มี 7 มี 4 มี 6 ปรากฏว่าตัวที่ชนกัน 3 สูตร มีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวก็ไม่ใช่ 3 สูตรนะคะ 2 สูตรมี 4 ตัวก็คือ 5 7 4 6 นะคะ 5 7 4 แล้วก็ 6 ปรากฏว่าเลขที่ออกคือ 98 9บวก8ได้ 17 หลักหน่วยคือ 7 เป็นตัวที่แต้มรวมก็คือเท่ากับ 7 ปรากฏว่าตัวที่ชนกัน 2 สูตรตัวนี้มันก็มา 7 นะคะ สูตรนี้หลุดไปนะคะ สูตรนี้หลุดไป 1 งวดนะคะ ต่อไปดูงวดวันที่ 16 กันยายน 63 มันจะกลับมาที่เดิมได้หรือไม่ มันจะกลับมาถูกได้อีกไหมนะคะ ทีนี้เราก็ตัวไหนที่มันชนกันหลายตัวหน่อย ก็เราก็จะลำบากหน่อยในการที่จะเลือกซื้อนะคะ ก็ลองไปดูจับชนกับเลขเด่นของเราว่าตัวไหนที่มันชนกันแล้วได้เท่ากับตัวนั้นเราก็จะเลือกตัวนั้นนะคะ ทีนี้วันที่ 1 วันที่ 16 กันยานะคะ วันที่ 16 กันยายน 63 นะคะ สูตรที่ 1 ได้ 2 4 1 สูตรที่ 2 ได้ 2 9 0 1 สูตรที่ 3 ได้ 1 2 3 ตัวที่ชนกันครบ 3 สูตรมีอยู่ 2 ตัวก็คือ 2 นะคะ แล้วก็ 1 ปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ 5 7 5บวก7ได้ 12 หลักหน่วยคือ 2 แต้มรวมเป็น 2 ก็ 1 กับ 2 เป็นตัวชน ปรากฏว่า 2 เป็นตัวมานะคะ ทีนี้งวดวันที่ 1 ตุลาคม 63 เรามาดูว่าตัวที่ชนกัน 1 กับ 3 เนี่ยมันจะมาไหมนะคะ 1 กับ 3 ที่ชนกันมันจะมาหรือไม่ มันจะมาตัวไหนมา 1 หรือมา 3 นะคะ หรือจะมาตัวรองก็คือ 0 กับ 2 เราก็ลองไปจับกับ เลขเด่นที่จับคู่กันนะคะ ปักหลัก10หน่วยแล้วเมื่อมาจับคู่กันแล้วตัวไหนที่มันบวกกันได้เท่ากับ1ตัวไหนที่มันบวกกันได้เท่ากับ3บ้างนะคะเราก็ลองดูกันค่ะว่า สูตรนี้มันจะเข้าต่อได้อีกไหมนะคะสำหรับสูตรก็ใช้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่การันตีว่ามันจะถูก 100% นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ดิฉันจะลองทำให้ดูนะคะถ้าแต้มเท่ากับ1นะคะ เพื่อนๆบางท่านไม่เข้าใจคำว่าแต้มรวมคืออะไรนะคะถ้าแต้มเท่ากับ1ตัวไหนบ้างที่เข้ากับ1ก็จะมี0 1นะคะแล้วก็2 9แล้วก็3 8 4 7 5 6นะคะนี่คือแต้มเท่ากับ1นะคะแต้มเท่ากับ1เราไปดูเลขเด่นของเรานะคะว่ามันจะมี หรือไม่นะคะมันจะมีไหม ถ้าแต้ม1นะคะนี่แต้ม1แล้วถ้าแต้ม2แต้ม3นะคะถ้าแต้ม3ก็จะมี03นะคะ03แล้วก็1 2นะคะ ก็2 1บวก1ได้เท่ากับ2แล้วก็2บวกอะไรได้เท่ากับ3ก็2บวก1ได้เท่ากับ3เป็น3นะคะต่อไปเป็น3 3บวก เริ่มคิดไม่ออกนะคะ3อันนี้มีแล้วมีหน้าอะไรคิดไม่ออก3 3 0นะคะก็ได้ไปแล้วนะคะต่อไปก็เป็น4กับ9นะคะเป็น4กับ9 4กับ9เท่ากับ3นะคะแล้ว5กับ8ก็เท่ากับ3นะคะแล้วก็6กับ7อย่างนี้นะคะนี่คือสมมุตินะคะสมมุติว่าแต้มรวมมันเข้าแบบนี้จริงนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆถ้ามีเลขเด่นที่มัน ได้แบบนี้ ลักษณะมาแบบนี้เราก็จะสามารถเลือกได้ถ้าเราคิดว่าแต้มรวมมันน่าจะเข้านะคะก็จะได้เป็นแบบนี้หรือว่าถ้าสมมุติว่าเลขรองแต้มรวมเป็น0แต้มรวมเป็น0มีอะไรบ้างก็มี0 0 1 9 แล้วก็ เป็น 28 73 73 หรือ 37 นะคะ เพราะว่า ถ้าเราคิดว่า เราลงหลัก อันนี้ไปกลับนะคะ อันนี้ยังไม่ได้คิดไปกลับ ถ้าเราปักหลักได้แล้วเราก็จะไปง่ายๆนะคะ ต่อไปตัวที่บวกได้0อีกก็คือ 4 6 5 5 นะคะ ถ้าบวกได้2ล่ะคือตัวไหนนะคะ ถ้าบวกได้2ก็จะได้เท่ากับ 02 นะคะ 02 11 นะคะ แล้วก็ ตัวไหนที่ได้2อีก 3 3บวก9ได้12นะคะ4บวก8ได้12แล้วก็7บวก5ได้12 6บวก6ได้12ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือถ้าแต้มรวมได้ตามนี้ เราก็จะมีเลือกเลขให้เลือกอยู่ 1 2 3 4 5 10 22 ตัว มันมี 22 ตัว มีให้เลือก 22 ตัว ถ้าเราไป เลือกจับกับสูตรหลัก10หลักหน่วยของเราจะได้ตัวไหนนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนอันนี้ทำให้ดูเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างให้เฉยๆนะคะ ไม่ได้บอกว่าชุดนี้จะต้องถูก ชุดนี้จะต้องมานะคะ ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ชุดไหนจะมาชุดไหนจะถูกนะคะ ก็ลองดูนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับแต้มรวมของหลัก10หน่วยล่างนะ10บวกหน่วย ก็จะได้ถ้าสูตรทั้ง3สูตรนี้เข้าก็อาจจะได้ แต้มรวมเท่ากับ1หรือ3นะคะ หรือถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุดไปอาจจะได้2หรือ0นะคะ ลองดูนะคะ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้นะคะ วันที่1ตุลาคม63ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ สวัสดีค่ะ